โอ้หมานสุดประมาณหมานหมานโอ้นี่มาเลยมาเลยแรงแรงแห่งมันแรงแรงแห่งมันท่านผู้ชมนี่หนูทองขาวหนูทองขาวท่านผู้ชมมาลุ้นกันลังที่สองท่านผู้ชมลังที่สองสิเป็นยังไงเด้มาลุ้นมาลุ้นท่านผู้ชมมาลุ้นนี่ไปใส่ปลานี่แหละอ้าวบ่เห็นท่านผู้ชมบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นแล้วกลับซับนี่เห็นแต่เหยื่อนี่อ้าวใส่เสือกเสือกเด้โอ้นี่เสือกโอ้นี่นี่มาแล้วโอ้ยมาแล้วหลังสองกับมาอีกแล้วนี่นี่หลังสองกับมันท่านผู้ชมโอ้ยังบ่ตายท่านผู้ชมนี่สบายดีท่านผู้ชมวันนี้ก็มาเจอกับบ่าวผู้ไทยคือเก่าหาอยู่หากินคือเก่ามื้อนี้ก็มื้อนี้ไปยามแล้วครับบ่าวไทยใส่ไว้แต่มื้อวานนี่เนาะตอนใส่กับบ่าวไทยไปถ่ายให้เบิ่งซ้ำนี่ใส่ใส่น้ำปลากล้วยนี่ปลากล้วยปลาแล้วนี่ปลาปลุยนำกันเลยปลาสิได้จักโตมื้อนี้ใส่แต่ละมื้อก็ได้ได้มื้อละโตโอ้ลุบๆมาลุ้นนำกันมื้อนี้นะว่าสิได้จักโตเนาะแล้วกลับกับเจ็ดล้างคือเก่าท่านผู้ชมไปลุยเลยนี่ท่านผู้ชมเมื่อวานเนี่ยบ่าวไผ่เสื้อวางนี่แล้วนี่สิรอป้ายแล้วนี่มันท่านผู้ชมมาลุ้นกันล้างแรกล้างแรกล้างแรกแห่งมันล้างแรกแห่งมันสิเป็นได้เด้โอ้หมานสุดประมาณหมานหมานโอ้นี่มาเลยมาเลยแรงแรงแห่งมันแรงแรงแห่งมันท่านผู้ชมนี่หนูทองขาวหนูทองขาวหนูทองขาวหลังแรกแห่งมันอะไรแห่งมันไปลุยเลยลุยเลยลุยต่อลุยต่อลุยต่อโอ้ลังแรกก็มานะท่านผู้ชมลุยเลยลุยเลยท่านผู้ชมมาลุ้นกันลังที่สองท่านผู้ชมลังที่สองสิเป็นยังไงเด้มาลุ้นมาลุ้นท่านผู้ชมมาลุ้นนี่ไปใส่ปลานี่แหละอ้าวบ่เห็นท่านผู้ชมบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นแล้วกลับซับนี่เห็นแต่เหยื่อนี่อ้าวใส่เสือกเสือกเด้โอ้นี่เสือกโอ้นี่นี่มาแล้วโอ้ยมาแล้วหลังสองกับมาอีกแล้วนี่นี่หลังสองกับมันท่านผู้ชมโอ้ยังบ่ตายท่านผู้ชมนี่โอ้หนูพุกหนูพุกตัวนี้สุดยอดสุดยอดสุดยอดท่านผู้ชมสุดยอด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 หลังที่สองกับมันท่านผู้ชมสุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลยโอ้แค่เสือกก็ยากแหละโอ้ยังบ่ตายท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม โอ้ มานมานมานนะชมมันเนี่ยสองล้างสองโตท่านผู้ชม สุดยอดสุดยอดสุดยอด ไปปะไปยามล้างต่อไปอีก ไปยามล้างที่สามท่านผู้ชมมันนี่ นี่ พอไทยใช้ตามปลายแล้วนี่ มาท่านผู้ชมมาลุ้นกันล้างที่สามนี่ ว่ามันจะเป็นยังไง มันสิมานเฮาเบาไทยจะบ่ นี่บ่บ่ไทยเชื่อนี่แหละวานนี่ อ่ะไม่ช่วยแล้วครับ โอ้ ล้างนี่ไม่ได้นะท่านผู้ชม ล้างนี่บ่ได้บ่ได้ล้างนี่ โอ้ล้างนี่มันไม่กินครับโอ้มันกินนะท่าน ผู้ชม มันไม่กินอยู่มัน มันไม่กินอยู่นี่ เห็นบ่นี่นี่นี่ นี่ท่านผู้ชมนี่ หัวมันกัดนี่ โอ้ไม่ลั่นใช่เนาะ ไปไปยามล้างมืออีกท่านผู้ชมท่านผู้ชม มาลุ้นกันล้างนี่ สิมาอยู่บ่เนาะล้างนี่เนาะ นี่เอาไปเชื่อนี่แหละ โอ้ล้างนี่ก็ ไม่ลั่นจะไป บ่ได้บ่ได้ล้างนี่ โอ้ทางงามเนาะมันไม่กินท่านผู้ชมเนาะ ทางคือว่างามอยู่นะ อ่ะยามล้างต่อไปอีก ยามต่อไปนะท่านผู้ชม ว่าไผ่เธอแถวนี้แหละ นี่ท่านผู้ชมมาลุ้นกันต่อท่านผู้ชมล้างนี่ ล้างนี่มันสิเป็นอะไรท่านผู้ชม มาลุ้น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  มาลุ้นมาลุ้นบอลนี่เบาไทยเสือสามสามมือท่านผู้ชม โอ้ โอ้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านผู้ชม นี่นี่นี่ มาเฉยเฉยมาเฉยมาเฉย โอ้ตัวนี้ตัวน้อยท่านผู้ชมเนาะ ตัวน้อยตัวน้อยตัวนี้นะ อ่ะน้องกันยามาท่านผู้ชม โอ้นี่เห็นไหมท่านผู้ชม โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดมันนี่ มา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  โอ้ได้สามตัวท่านผู้ชมเว้ย ได้ ได้สามตัวแล้วได้สามตัวแล้วได้สามตัวแล้วนี่ เห็นป่ะท่านผู้ชม มาอยู่มาอยู่มาอยู่มันนี่ ไปลุยต่อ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  ลุยต่อลุยต่อ ลุยต่อลุยต่อท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม มาลุ้นล้างนี้ท่านผู้ชมล้างนี้ ล้างนี้สิเป็นได้ล้างนี้ ล้างนี้สิเป็นได้อีกต่อ เออโอ้ โอ้ลั่นท่านผู้ชม โอ้เป็นได้เป็นได้ โอ้ย ท่านผู้ชม ล้างนี่ ลุดล้างลุดนี่โอ้ตัว นี่ท่านผู้ชมเหยื่อนี่ มันกัดเหยื่อแล้วก็โอ้มันแก่เขาหูท่านผู้ชม นี่เห็นบ่ อ๋อดู คือคือชีตัวใหญ่ขนาดท่านผู้ชม โอ้เสียดายดูเลย อืม หนูคือชี้แจงขนาดเลย ไปท่านผู้ชมยังเดินล่างสุดท้ายมานี่ ไป อย่ามาได้หกล่างเลย หกล่างกับสามโตท่านผู้ชม ยังเดินล่างสุดท้ายไปลุยต่อเลย ลุยล่างสุดท้ายมันสิมานให้บ่าวไทยอย่าบ่เนาะ นี่ บ่าวไทยเชื่อทางนี้ละ นี่ท่านผู้ชม ได้มาละสามตัวท่านผู้ชม มาลุ้นกันล่างสุดท้ายท่านผู้ชม ยังเลือยังเลือล่างสุดท้ายบ่นี่ มาลุ้นกันเลย มาสิมาทำบ่าวไทยอย่าบ่เนาะเอาสุดท้ายเนาะ นี่บ่าวไทยเชื่อนี่แหละ ไหนเด้ไหนเด้ โว้ท่านผู้ชม หมานเฉยหมานเฉยท่านผู้ชมนี่กะ อูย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 ู ท่านผู้ชมนี่ นี่ท่านผู้ชมเห็นบ่ สุดยอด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  อุ้ยมาแบบนี้แม่ท่านผู้ชมเนาะ โอ้เชิญเยอะกล้วยเนี่ยได้พ้นได้พ้นท่านผู้ชม ปกติบ่าวไทยเอา มันสำปะหลังกับมันอ่อนเนาะ มันนี้บ่าวไทยเอากล้วย เอากล้วยได้พ้นท่านผู้ชมได้พ้นได้พ้นเอากล้วยนี่ นี่เห็นบ่ เจ็ดลังได้สี่ตัวท่านผู้ชม ลั่นลังหนึ่ง สองลังมันบ่กินเนาะโอเคโอเคโอเค แปลว่าผลงานดีเต็มนี่ ไปกลับเฮาไปนี่ นี่ท่านผู้ชมผลงานบาบูไทยมันนี่ ถือว่าโอเคอยู่ท่านผู้ชม แต่กับเจ็ดลังได้สี่ตัวเนาะถือว่าโอเคอยู่ท่านผู้ชมนี่นะ ผ่านมาได้แต่มือโตท่านผู้ชมโอ้รูป มันนี่แปลแปลว่าโอเคมามันนี่เพราะว่ามันนี่บาบูไทยตาม เหยื่อกล้วยท่านผู้ชมมันจึงมันเนาะ แต่ในมือนะบ่าวไทยเอา เนี่ยมันอ่อนกับมันสำปะหลังโอ้บ่ได้บ่ได้ท่านผู้ชมตัวนะมันบ่กินตัวนะ กับตัวนี้ก็ยัง ลั่นลังหนึ่งท่านผู้ชมนี่ลังนี่ลั่นลังนี่ สองลังเนี่ยมันบ่กินเลย โอ้เสียดายลังนี่แต่เบิ่งหนูใหญ่ตัวตัวนี้นะมันลั่นเนาะ อย่าดราม่าท่านผู้ชมเพื่อเฮามาเบิ่งกัน เพราะว่าแนวแดงปากแดงท้อง สปาสะดงท่านเนาะคันบ่คันบ่หาแบบนี้ก็บ่ได้กินเนาะ ในชีวิตมันออกมาหนาวเนาะได้ให้ได้ ก็หากินแบบนี้ท่านผู้ชมเว้ย เอ้าเพื่อเฮาเบิ่งกะ ผมขอบใจอะไรท่านผู้ชม ขอลำพอรวยเด้อเพื่อเฮาเบิ่งอะเด้อ เฮาเบิ่งแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งท่านผู้ชมเพื่อบ่ให้ผิดพลาดคลิปใหม่ของบ่าวผู้ไทยเนาะ อ่ะเจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม คลิปนี้ กล่าวกล่าวคำว่าสบายดี